สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คือ เหมือนว่าหนูก็นั่งทำงานเยอะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าปวดตรงก้นตรง แก้ม
สะโพก
สะโพกอะไรประมาณนี้ค่ะ หนูอยากทราบว่าแบบนี้ค่ะ
แล้วปกตินั่งนั่งยังไงครับ
ปกติแบบชอบนั่ง พิง แล้วก็แบบนั่งเอียงข้างมาแบบนี้ค่ะ อันนี้อาจจะเป็น
คือถ้าถ้านั่งเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นบ่อเลือด เป็นจุดรวมเส้นประสาท ตรงเป็นกดไปเป็นบุ๋มๆตรงนี้กดแล้วเจ็บนะ อ่า ถ้าเรานั่งแบบเป็นคาน คือเรานั่งอย่างนี้นะครับ อ่านี่เราก็วาดหยาบๆเนาะ เนี่ยเก้าอี้อย่างเงี้ย แล้วเรานั่งอย่างนี้ ตัวเราอย่างนี้ ให้เห็นชัดๆ จริงๆมันไม่ได้นั่งถึงขนาดนั้นหรอก แต่ว่านั่งประมาณเนี้ย อ่ะ
น่าจะประมาณนี้นะคะ
อ่า อย่างนั้นน่ะ นั่ง นั่งเป็นคาน
ค่ะ
นะครับ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะไปลงตรงบ่อเลือดพอดี แต่ถ้าว่าก้นเนี่ยติดมาถึงข้างหลัง อย่างนี้
ค่ะ
มันก็จะไม่ ไม่ ไม่ติดตรงบ่อเลือดตรงนี้ เนี่ย มันจะไม่ติดตรงบ่อเลือดตรงนี้ ถ้านั่งแบบนี้มันก็จะไปทับบ่อเลือดพอดี เนี่ย เนี่ย นั่งอย่างเงี้ย มันก็จะทับบ่อเลือดพอดี แต่ถ้าเอาก้นไปหลังเลยเนี่ย มันจะไม่เป็น แต่นี้มันจะมีปัญหาเรื่องรถยนต์ครับ รถยนต์เนื่องจากหลังคามันเตี้ย หลังคารถมันเตี้ย ถ้าใช้เก้าอี้แบบนี้ อย่างนี้รถตู้ได้ รถแวนได้ แต่รถ รถเก๋งไม่ได้ เพราะรถเก๋งหัวมันจะติด ถ้านั่งอย่างเงี้ย หัวมันสูงเห็นไหมครับ เขาก็เลยต้องทำตัวนี้มันต่ำลงมา
อ๋อจังหวะเก้าอี้ใช่ไหมคะ
อ่า ให้มันต่ำลงมา พอตั้งลงต่ำมาปั๊บเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะ เราจะ เราจะไปกดทับพอดี ถ้าขับรถเก๋งนานๆเนี่ยเป็น แล้วคนขับแท็กซี่เนี่ยไปถามได้เลยครับ ร้อยละเก้าสิบปวดหมดตรงสะโพกตัวเนี้ย เพราะเขานั่งทั้งวัน เนี่ยมันนั่งทับตัวตรงเนี้ย ตำแหน่งเนี้ย เพราะเก้าอี้มันต่ำ ผมเคยไปที่เมืองจีนนะครับ มีคนเด็กวัยรุ่นมาบอกว่าเขาปวดหลังปวดก้นแก้มก้นเนี่ยมากเลย ก็ถามเรื่องอธิบายเรื่องรถ ตกลงเขาขับเฟอร์รารี่ เฟอร์รารี่นี่ปกติเขาไม่ขับกันนาน แต่แกใช้รถเฟอร์รารี่ต้องนอนขับ เฟอร์รารี่นี้เวลาเข้านี้มันเตี้ยมาก ต้องเอาก้นเข้าไปก่อน แล้วค่อยเอาขาเข้า เวลาขับมันไม่ใช่นั่งขับ มันต้องนอนขับ <laughs> มันจะ มันจะเลยทำให้ไปกดทับ แต่นี่อย่างที่น้องบอกว่านั่งเนี่ยมีส่วนในการทำให้ปวดตรงนั้น ตัวที่หนึ่งนะครับ นั่ง ตัวที่สองเรื่องมดลูกครับ ถ้ามดลูกก็ลงบ่อเลือดเหมือนกัน ก็สองอย่าง มดลูกทรุด เพราะว่ามดลูกทรุดนี่ดูง่ายๆครับ คือปัสสาวะบ่อย
ปัสสาวะปัสสาวะ
แล้วก็ตกขาว ถ้ามีสองตัวนี้ใช่เนี่ยก็แสดงว่าน่าจะทรุด ทรุดนี่เกิดจากอุบัติเหตุเขาเรียกก้นจ้ำเบ้าก็คือนั่งมอเตอร์ไซค์หรือเดินแล้วลื่นแล้วก็ก้นกระแทกอย่างแรงเลยปั้งเลยเนี่ย
ค่ะ
อ่ามันลูกมันก็จะทรุดลงไป สองยกของหนัก
ค่ะ
ยกของหนักพวกทำงานหนักๆยกของแบกหามเนี่ยมันลูกก็ทรุดเหมือนกัน
อืม
นะครับแต่นี้ถ้ารู้ว่ามันทรุดไม่ทรุดก็ดูสองอย่างนั่นแหละครับ ว่ามดตกขาวกับอันนี้อันนี้ก็จะอีกเป็นอีกสาเหตุหนึ่งได้
ค่ะ
นะครับถ้าว่าไปรักษาตรงอื่นมันก็ไปไปไปทาง
ค่ะ
แต่ถ้ารักษาต้นทางก็ต้องรักษาที่มดลูกแต่นี่เส้นตัวเนี้ยเส้นมดลูกมันไม่มีแต่มันมีเส้นอวัยวะเพศก็คือเส้นทางนี้ครับ เรียกเส้นสิกขินี
ค่ะ
หรือผู้ชายเรียกว่าคิชะ นะครับเส้นเนี้ยมันจะเยื้องมาทางนี้แล้วมันก็ตวัดไปหลังตรงไปตรงไอ้เขาเรียก วีเอฟอะครับ ก็อันนี้มันก็ ทำให้ปวดได้เหมือนกันนะครับมันก็มีมีหลายสาเหตุครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ จะสอนให้นะครับจะสาธิต
มันเกี่ยวกับการชักมดลูกไหมคะสำหรับผู้หญิงอะไรแบบนี้
ก็นี่ไงก็เขาเขามันทรุดเขาก็ต้องกระชับขึ้นแต่ถ้าเราไม่เราไม่กินยาเราก็มีท่ากายบริหารให้นะครับเดี๋ยวจะสอนให้
แล้วถ้าสำหรับผู้ชายที่เป็นแบบนี้ก็คือ
ผู้ชายที่จะมันจะไม่มีมดลูกเลย
ใช่
แต่ผู้ชาย ปัญหาที่คนนี้เกิดจากอ่านั่ง นั่งแล้วผู้ชายจะมีเจอปัญหาอีกอันนึงคือต่อมลูกหมาก ต่อมลูกหมากโต
ค่ะ
แต่มันจะไม่ค่อยลงที่สะโพกมันลงที่ขาเลย ผู้ชายนะ
ค่ะ
เขาเรียกเส้นรัตคาดนอกคือเออรัตคาดใน
ก็คือตรงขาลงไปเลย
อ่า คนเราเนี่ยมันมีทั้งหมดสามคาด
ค่ะ
นะครับรัตคาด สันตคาด แล้วก็อีกอันหนึ่งปัตตคาด
อันนี้คือมันจะอยู่ส่วนไหนของร่างกายบ้างคะ
อ๋อก็คือทั้งตัวแหละแต่ว่าพิฆาตแปลว่าเป็นการฆ่าถูกไหม
ค่ะ
คอระฆังสระอาตอเต่าแปลว่าเป็นการใช้ไม่ได้ โดนพิฆาตอ่ะ
ค่ะ
ก็ผู้หญิงก็จะส่วนมากจะเป็นรัตฆาตก็คือจากต่อมโลหิตฤดูก็คือมดลูก ผู้ชายส่วนมากจะเกิดระบบขับถ่ายเขาเรียกว่าสันตฆาต
ค่ะ
นะครับ ก็มันเป็นตัวเนี้ยครับความร้อนสัตตปคีสันตะอะไรเนี่ยครับอ่า แล้วก็ปัตตฆาตก็เป็นระบบ ประสาท
ระบบประสาท อ่ะในในในเรื่องของการนั่งนะคะเมื่อกี้สำหรับแบบคนที่ชอบนั่งชักโครกนานๆนะคะอันนี้มีส่วนด้วยไหมคะ
ก็มันทับไง
ค่ะ
ทับตรงไม่ไม่เต็มก้นอ่ะ
ค่ะ
มันจะต้องมีช่องเว้าใช่ไหมแล้วน้ำหนักมันก็จะต้องไปไม่กระจายมันก็ต้องไปลงตรงข้างๆแล้วถ้าเกิดก้นใหญ่เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหามีปัญหาคนก้นเล็กเพราะมันจะอยู่ตรงหลุมพอดี <laughs> นึกออกไหมครับ
ค่ะ
คือเขาออกแบบมามันกลางๆ
ค่ะ ว่าเดี๋ยวนี้ คนรุ่นเนี้ยแบบชอบนำมือถือไปเล่นในห้องน้ำอะค่ะแล้วแบบนั่ง
ก็นานส่วนมากอันนี้เขาไม่กลัวเรื่องปวดหรอกเขาปวดเรื่องกลัวเรื่องสีดวง <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ ที่ถามว่านั่งนานๆแล้วปวดตรงนี้ครับบ่อเลือดตรงนี้ครับที่มันจิ้มตรงนี้ที่ผมบอกว่านั่งไปแล้วมันจะปวดนะครับ แล้วมันก็ล้าวลงขานะครับ เนี่ยที่บอกเป็นกระดูกทับเส้นกันเยอะเนี่ยครับเพราะกระดูกกระดูกแถวนี้แหละครับมันมันโดนกดอยู่นะครับแต่นี่การรักษาก็เคยแนะนำไปแล้วแต่นี้สาธิตใหม่นะนอนหงายครับ นอนหงายอ่า พับขาเป็ดครับข้างนี้พับมาก่อน อ่าพับได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับ อ่าแล้วทับข้างนี้ครับมาทับขาข้างนี้ อ่าแล้วก็โยกขาข้างนั้นเห็นไหมครับตรงนี้มันจะโค้ง เนี่ยพอทำไปเรื่อยๆตรงนี้มันจะแข็งแรงกระดูกไอ้กล้ามเนื้อตรงนี้คนแก่ไม่มีแล้วนะครับกล้ามเนื้อแต่ว่าทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันกระดูกไปอย่างเงี้ยครับมันจะ นึกออกไหมครับกระดูกมัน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 โยกอย่างไรมาอย่างนี้แล้วก็ดัดโยงไปอย่างนี้ แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆเดี๋ยวหมอนรองกระดูกมันก็จะหาตำแหน่งใหม่เองให้ได้สิบห้านาทีซ้ายทั้งทั้งทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะดีขึ้นครับ อ่า สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์
กดแชร์ ติดตามและกระดิ่งค่ะ
ฝากแชร์เรื่องราวดีๆ สุขภาพดีวิถีวรเวชกันนะคะ